สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของด่านนะคะ Master ใน episode ที่ หนึ่ง กันนะคะ บอกเลยว่าแค่ episode แรกนะคะ ก็ขนลุกกันแล้วทุกคนเพราะว่ามอนนะคะมีความอึดแล้วก็ความถึกแล้วก็ความแรงค่อนข้างเยอะ เงื่อนไขก็เยอะเช่นกันค่ะ เพราะว่าทุกตัวของเราเนี่ยนะคะจะเลเวลนะคะ ห้าสิบแถมนะคะในส่วนของเอ่อการปลุกพลังเนี่ยได้มากสุดแค่หนึ่งดาวเท่านั้นค่ะทุกคน และทุกคนเห็น debuff ขวามือไหมคะ อ๋อไม่ผิด debuff ซ้ายมือนะคะ เห็นไหมคะว่ามีการลดการฟื้นฟูนะคะ ลดเวลานะคะของลูกสมุนเนาะ ลดโล่พลังชีวิตเรานะคะ ลด debuff ฝั่งศัตรูและเพิ่มพลังชีวิตของศัตรูอีกด้วย เอาละค่ะทุกคน ลดการต่อเนื่องเวลาของสมุนนะคะ ก็คือเช่นเรา summon ตัวไหนออกมานะคะ ก็มันจะค่อนข้างหายไวมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าอยากให้ระยะเวลามันนานกว่าปกติก็ต้องใช้สมบัติ summon นะคะมาช่วย แต่ถึงจะใช้สมบัติ summon มาช่วยเนี่ยนะคะ ยังไงมันก็ลดลงอยู่ดีนะทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าด่านไหนเราจะต้องใช้นะคะตัว summon ในการช่วยจัดการนะคะ จะต้องใช้เป็นสมบัติ summon ทันทีนะทุกคน แล้วมันก็จะแบบเออ summon ชง summon ช้าระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มอนเนี่ยมีความอึดขึ้นเยอะมากๆนะคะ มอนที่เราเห็นว่าเฮ้ยแต่ก่อนเราผ่านเนี่ยค่อนข้างง่าย ตอนนี้เนี่ยค่ะค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ เหมือนในด่านของ หนึ่งขีดสาม นะคะ เห็นไหมทุกคน stun แทบจะตลอดเลยนะคะ ยกเว้นตัวของดาโกโก้เออยังดีที่มันมีเขาเรียกไง passive เนาะที่ว่าลดเอ่อ debuff นะคะ ของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นางก็เลยหาย stun ก่อนเพื่อนเนาะ แล้วก็เลยแบบเออยังพอแบบใช้ skill ต่อต้านกลับได้บ้างนะคะอ่ามันก็เลยทำให้เออตัวอื่นเนี่ยได้ใช้ skill ต่อเนาะ เพราะเหมือนกับมันเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยขัด skill พอดีนะคะ ทำให้ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ แล้วเวลาที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างน้อยนะสำหรับเซฟหรือเป็นเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะตีเขานานนะคะ monster โอเคค่ะนี่เห็นไหมจะต้องแบบตีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแบบไหนจะโดนแบบเออโล่พลังชีวิตก็ไม่ค่อยจะขึ้นเอยใดๆเอยนะคะทุกคน โอเค หมูหายไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ ค่อนข้างที่แบบจะเล่นง่ายขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือด่าน หนึ่งขีดสาม แล้วทุกคน หนึ่งขีดหนึ่ง เนี่ยเซฟใช้เอพิโซช่วยนะคะ หนึ่งขีดสอง ก็ใช้เอพิโซช่วยในการทำ damage นะทุกคน ลองดูกันนะคะว่าแต่ละด่านเนี่ยมันใช้อะไรกันบ้าง แล้วมอนแต่ละด่านเนี่ยมันทำอะไรกับเราบ้างนะคะ เช่นอ่ะถูก stun รัวๆ อันนี้อาจต้องใช้นะส่วนของน้องโกโก้มาช่วยค่ะ ช่วงแรกๆจะไม่ค่อย peak เท่าไหร่ทุกคน มันจะไป peak ตอนหนึ่งขีดเจ็ดขึ้นไป อันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูหนึ่งขีดสี่กันก่อนเลยนะคะ เผื่อใครที่จะเล่นไปด้วยนะคะ แล้วก็ลองลงไปด้วยเนาะ อันนี้นะคะถือว่าทุกคนได้เห็นความสามารถของเอสเปรสโซ่ไปด้วยเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เซฟก็ยังไม่ได้เห็นเอสเปรสโซ่ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เอสเปรสโซ่เนี่ยของเซฟนะคะ น้องก็เลเวลเจ็ดสิบเนาะ แล้วก็ พอในด่านเนี่ยมันเลเวลเลเวลห้าสิบนะคะ มีการปลุกพลังไปแล้วนะคะ เป็นหนึ่งดาวนะคะ โอเคค่ะไวเบอรี่ยังพอช่วยแบบขัดสกงขัด skill แล้วก็ช่วยฮิวบ้าง เอ้ยไม่ใช่ช่วยฮิวสิ ช่วยเขาเรียกไงช่วยแทงช่วยยืนนะคะ เพราะว่าบางด่านเนี่ยมอนมันกัดแค่ตัวหน้าจริงๆนะคะทุกคน โอเค ถ้าตัวไหนนะคะ มี candy พิเศษก็จะเห็นได้ที่ขวามุมได้เลยนะคะ ของตัวละครเห็นไหมน้องเอฟเฟโซเนี่ยจะมีขวามุมนะคะ เอาละค่ะ ด้านนี้เราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่านี่ขนาด damage เอพิโซเป็นโจมตีล้วน ทุกคนเห็นหลอดเลือดนั้นไหมนะคะ คือแบบหลอดเลือดคือโหทุกคน ยังไม่ตายกันอีกอะ <laughs> มอนอึดมากๆเลยค่ะ พลังชีวิตค่อนข้างสูงเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไป skip นะคะ ไปในด่านที่รู้สึกว่าเฮ้ยหลายคนติดกันดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
งานวิจัยฉันหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยฉันหนีดูสิ
เอาละค่ะเมื่อไม่มีการ spoil นะคะในบางส่วนเนาะก็เดี๋ยวด่านนี้มาลองลงดูกันเลยค่ะด่านนี้เนี่ยจะยากนะคะในช่วงของ wave สุดท้ายนะคะทุกคน พยายามจะไม่ spoil นะคะเพราะบางทีเนี่ยการลงด่านของเรานะคะมันก็จะมีเนื้อเรื่องบางส่วนนะคะมาไขข้อข้องใจเนาะหรือเป็นน้องเอ่อฟินองเซียนะคะไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนสามารถบอกได้เนาะว่าเฮ้ยอ่านชื่อยังไงถึงจะเป็นการอ่านที่ถูกต้องนะคะ เอาล่ะทำไม wave สุดท้ายถึงยากอย่างนั้นเหรอนะทุกคนเอ่อรอเตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ <laughs> เห็นไหมทุกคนชาเอมนะคะ เซฟว่าชาเอมมันแบบตีไวมากทุกคน คือแบบปกติเวลาเราใช้เนาะน้องก็จะแบบเออตีแบบเนิบๆนะคะ summon ลูกออกมา อันนี้เนี่ยเป็นการ spoil เราหรือเปล่าว่าถ้า candy วิเศษเข้ามานะคะชาเอมจะแบบมีความเก่งขนาดนี้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะทุกคนนะคะเออบางทีอาจจะเป็นการแบบ spoil ก็ได้นะคะชาเอมค่อนข้างน่าสนใจเลยคิดว่าอนาคตนะคะอาจจะมีการได้ buff น้องเนาะเพราะว่าสี่สหายเนี่ยก็ buff ไปเอ่อสองตัวแล้วนะคะไหนจะเป็นน้องเห็ดเนาะน้องอ่าทับทีมนะคะยังคงเหลือน้องชะเอมแล้วก็น้องดาโกโก้เนาะว่าจะมีการ buff หรือเปล่าหรือจะ buff ในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ อ่ะทุกคนด่านหนึ่งขีดเจ็ดนะคะเซฟจะให้ทุกคนดูสองทีมด้วยกันเนาะทีมที่เซฟจะมาแนะนำนะคะอ่าในส่วนของด่านหนึ่งขีดเจ็ดนะคะเวอร์ชันนี้เซฟจะใช้เป็นน้องเห็ดพิษเพราะหนึ่งค่ะเราจะเจอมอนที่มันทำการฟื้นฟูเนาะซึ่งน้องเห็ดพิษนะคะมีอัตราการลดการฟื้นฟูด้วยแล้วก็น้องไฮฟักทองนะคะจะ summon ปุ้มปุ้ยที่มีการลดการฟื้นฟูนะคะ เซฟลงปิดไอ้ตรงหน้าจอทุกคนนะคะมันก็เลยแบบเห็นขึ้นมานะคะเออไม่ได้ปิดไปแล้วค่ะน้องเห็ดพิษนะคะเซฟใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะทุกคนแต่ถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้ได้นะคะเดี๋ยวนี้เซฟแค่สาธิตในส่วนของน้องเห็ดพิษเพราะตอนที่เซฟเจอมอนเนี่ยมันเป็นมอนที่ฟื้นฟูเนาะเราก็เลยนึกถึงอยู่แค่สองตัวนะคะก็คือน้องปุ้มปุ้ยนะคะที่ summon มาจากน้องพายฟักทองแล้วก็น้องเห็ดพิษที่มันสามารถลดการฟื้นฟูนะคะของสมาชิกอีกฝั่งหนึ่งได้ ถ้าจำไม่ผิด skill ของน้องลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคนดูแล้วมันก็จะมีความแบบว่า แบบมันไม่ค่อยลดเห็นไหมทุกคนแบบฝั่งนึงก็ฟื้นฟูจนแบบสู้ชีวิตมากฝั่งเราก็แบบว่าสู้กลับนะคะ เออลดการฟื้นฟูกันเข้าไป นี่ค่ะเห็ดพิษช่วยนะคะน้องก็ summon ออกมาคือเป็นเพราะว่าหนึ่งค่ะปุ้มปุ้ยเราเนี่ยจากที่ปกติจะยืนนานกว่านี้เยอะเลยเนาะพอมันโดน buff ของด่านนะคะมันก็เลยแบบลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้เราจะใช้แบบ summon สมบัติ summon มาช่วยแล้วนะคะมันก็ยังคงหายไวมันเลยทำให้การลดการฟื้นฟูมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่เซฟก็เลยว่าเออถ้างั้นลองใช้น้องเห็ดพิษดูดีกว่านะคะอันนี้คือทีมแรกที่เซฟลองเล่นดูเนาะเดี๋ยวมาดูอีกทีมนึงที่ไม่ได้ใช้น้องเห็ดพิษกันนะคะมันก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะทุกคน เห็นไหมคะมันก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนิดนึงนะคะ นี่และสามสิบวิสุดท้ายนะคะเห็นไหมคะมันจะลดการฟื้นฟูเรื่อยๆเลยเพราะว่าปุ้มปุ้ยเนี่ยถ้าที่เซฟสังเกตรู้สึกว่าน้องจะลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้องเห็ดพิษลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลดค่อนข้างแบบมันกระจายอ่ะมันเป็นการกระจายกระจายกันนะคะมันไม่ได้แบบลด ได้เห็นได้ชัดแบบแบบแบบปุ้มปุ้ยนะคะจากที่เซฟดูอันนี้คือ damage นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันนี้เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของดาโกโก้มาช่วยทำ damage ด้วยเมื่อกี้รู้สึกว่าเห็ดพิษอ่ะมันลดการฟื้นฟูก็จริงค่ะแต่มันจะ burn damage เนี่ยค่อนข้างเบามากๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะถ้าใช้เวอร์ชันดาโกโก้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะตัว heal ค่ะยังใช้เป็นสอง heal เหมือนเดิม damage หลักจะเป็นสามตัวนะคะก็คือน้องไฟฟักทองนะคะเอแคร์แล้วก็ดาโกโก้ส่วนน้องแกะของเรานะคะเหมือนเป็นการ heal แล้วก็มี mini stun เป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าแกะค่อนข้างหายไวค่ะนะคะ buff ของด่านทำให้แกะหายไวทุกคนนะคะแต่ว่าด่านนี้เนี่ยยังไงคงใช้เป็นสมบัติ summon อยู่ดีนะคะเพราะว่าสมบัติ summon เนี่ยค่อนข้างมีผลมากๆเลยนะคะหนึ่งค่ะตัว summon เราก็จะทุบแรงมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็การยืนนะคะของน้องๆนะคะที่ถูก summon ออกมาก็จะยืดระยะเวลาค่อนข้างนานขึ้นนิดนึงค่ะ คือถ้ามันไม่มีการลดเวลาการ summon อะเซฟน่าจะใช้เป็นสมบัติอื่นมาช่วยมันจะได้แบบว่า damage ไวๆกว่านี้นะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะน้องๆทุกตัวเลเวลห้าสิบนะทุกคนนะคะ เพราะเขาอาจจะลดการเหลื่อมล้ำนะคะของเลเวลแล้วก็การปลุกพลังเนาะก็เลยค่อนข้าง fix ให้แค่อะไรนะดาวเดียวนะคะอ่ะมาดูกันค่ะลดการฟื้นฟูนะคะ หนึ่งค่ะมันมีการช็อตนะคะเล็กๆน้อยๆของดาโกโก้นะทุกคนพอมันเหมือนมันมันมีการตีเรื่อยๆหรือช็อตเรื่อยๆเนี่ย damage คงที่นะคะมันก็จะแบบไม่ค่อยฮิวเท่าไหร่ไหนจะแบบน้องพายฟักทองนะคะ summon ปุ้ยออกมาอีก แต่มันจะตีได้อ่ะครั้งละตัวนะคะเพราะเห็นไหมว่าอีกตัวหนึ่งก็คือเลือดเกือบเต็มนะคะอีกตัวหนึ่งเราก็พยายามแบบเออตีไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้ลดการฟื้นฟูเยอะเท่ากับอ่า น้องเห็ดพิษนะคะจากที่เซฟดูนะแต่มันก็สามารถทำ damage ได้เรื่อยๆค่ะใช้น้องเห็ดพิษจะทำให้เราเนี่ยจบด่านนี้ไวไม่มากมากมากกว่านี้นะคะทุกคนสังเกตระยะเวลาได้เลยเห็ดพิษค่อนข้างไวนะคะ เอาล่ะคือจากที่เซฟดูเนาะ master เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหยิบตัว อื่นๆมาใช้เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ย ยังไงน้องเห็ดก็มีมีบทบาทได้ใช้งานเนาะโกโก้นะคะก็ได้ใช้งานเหมือนกันอันนี้เป็น หนึ่งขีดเจ็ด นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของ หนึ่งขีดแปด นะคะทุกด่านเนาะเซฟจะ fix เป็นสามดาวนะคะเพราะว่าตอนแรกเซฟก็ผ่านดาวเดียวแหละบางด่านแต่ว่าเซฟไปลองมาใหม่พอลองมาใหม่ปุ๊บเฮ้ยสามดาวแล้วนะคะเซฟก็เลยเอ่อนำคลิปมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูเพิ่มเติมอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะเพราะเหมือนของเมื่อคืนอ่ะมันมันเสร็จทุกด่านไปแล้วแต่ว่า แต่ว่ามันมันจะมีบางด่านที่มันหนึ่งดาวเนาะพอตอนเช้าตื่นมาเราก็มามานั่งลองนะคะ เอาละค่ะจะเห็นนะคะว่าเราใช้ summon ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะเอาล่ะทำไมด่านนี้นะคะถึงใช้เป็นทีมนี้นะคะทุกคนสังเกตนะคะทีมนี้เนี่ยนะคะเราจะเอาสองฮิวนะคะมาช่วยเนาะแล้วก็จะเป็นทีม summon นะคะสามตัวแต่เราไม่ได้ใช้พายฟักทองเพราะว่าหนึ่งค่ะ พายฟักทองตายง่ายค่ะโดนมอนนะคะหรือโดนเต้ากบอะเซฟเรียกเป็นกบเนาะทุกคนโดนกบนะคะปล่อยพ่นพิษมาค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะแล้วน้องตายง่ายนอกนั้นเนี่ยทุกตัวนะคะรู้สึกว่าค่อนข้างอึดอาจจะเป็นเพราะหนึ่งค่ะไม่ใช่เป็นสายเวทมนต์เนาะส่วนใหญ่จะเป็นจู่โจมนะคะเป็น support ซึ่งมีความอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ทุกคนเห็นไหมจะพยายาม summon นะคะออกไปเนาะให้แบบเออคอยช่วยๆนะคะช่วยแทงนะช่วยคาช็อกโกชิปในการแทงเห็นไหมคะช็อกโกชิปไม่ตายนะคะแต่ด่านนี้ที่ว่าเซฟใช้สองฮิวเพราะว่าหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะมีคนฮิวนะคะในส่วนของคาช็อกโกชิปไม่ทันนะคะเซฟก็เลยใช้เป็นสองฮิวเห็นไหมคะทุกคนจบค่อนข้างง่ายและจบค่อนข้างไวมากๆเลยนะคะคาช็อกโกชิปของเราเนี่ยก็จะไม่ตายด้วยเพราะเรามีสองฮิวค่ะถ้าไม่มีเพียงเวลาใช้เป็นพาเฟ่ได้นะคะเซฟว่าพาเฟ่ก็ฮิวแรงอีกตัวหนึ่งเลยค่ะเป็น cool time ล้วนได้เลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูหนึ่งขีดเก้ากันดีกว่านะคะหนึ่งขีดเก้าเนี่ยที่ใช้แบบทีมเมื่อกี้เลยเราแค่เปลี่ยนนะคะจากพิวเวลาเป็นพายฟักทองค่ะเพราะด่านนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฮิวเยอะขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยโจมตีเราแรงไม่เท่าไหร่มันจะโจมตีแค่ตัว summon ของเรานะคะทุกคนให้สังเกตดูที่มอนนะคะจัดทีมง่ายๆเลยค่ะดูว่ามอนเนี่ยมันทำ damage กับเราแรงแค่ไหนต้องการ heal มากแค่ไหนหรือต้องการตัวที่มาช่วยยืนได้มากแค่ไหนนะทุกคนมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะเลือกทีมได้เหมาะกับด่านนั้นๆเลยเลยนะคะเห็นไหมอันนี้ก็เราจะใช้แค่ฮิวเดี่ยวนะคะอ่ะทุกคนดูเนาะเฮ้ยมันก็มีกบเหมือนกันนะคะทำไมถึงใช้แค่ฮิวเดี่ยวกลัวฮิวไม่ทันแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะคะทุกคนดูมันจะตีนะคะใส่ตัว summon อย่างเดียวอ่ะทุกคนสังเกตที่กบนะคะมันตีแค่ตัวหน้าเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรา summon ออกมาเรื่อยๆนะคะจะเป็นการช่วยทีมได้ดีมากๆเลยแล้วมันก็จะตีเรื่อยๆค่ะเห็นไหมมันจะตีแค่ตัวหน้านะทุกคนเห็นไหมโลกพลังชีวิตหมดพอดีนะคะเราก็ summon นะคะตีไปพอดีค่ะทำให้เราสามารถเล่นได้พอดีเลยแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยด่านเมื่อกี้เรารู้สึกฮิวไม่ทันคันโชโกชิปตายก่อนนะคะลองใช้สองฮิวแบบเมื่อกี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เปลี่ยนจากพายฟักทองเป็นในส่วนของเพียวเวลานะคะเอาล่ะมาสู่ของด่านนี้กันนะคะทุกคนด่านนี้เนี่ยหลายคนอาจจะติดนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าใช้อะไรบ้างนะคะรอบนี้เซฟจะลองใช้เป็นพาเฟ่ดูบ้างนะคะทุกคน <laughs> เซฟเซฟลืมกด skill <laughs> เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะก็ทยอยนะคะ skill ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะทุกคนสามารถเล่นตามเซฟนะตอนนี้ได้เลยนะคะถือว่าเล่นไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะเอาละค่ะก็จะใช้โกโก้เป็นหลักเพราะอะไรถ้ามีโกโก้มาแบบนี้นะคะรู้เลยนะคะว่ามีตัวที่ทำ stun กับเราเนี่ยรัวๆแน่นอนและหยิบพาเฟ่มาเพราะอะไรนะคะเผื่อกรณีที่โกโก้เซฟใช้ skill ไม่ทันนะคะพาเฟ่ก็จะเป็นตัวที่คอย buff ให้กับทีมนะคะก็คือจะมีลด debuff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยมันก็จะหาย stun ไวขึ้นมานิดนึงนะคะเซฟว่าตรงนี้เนี่ยก็เลยเอาพาเฟ่มาช่วยเหมือนกันค่ะและอีกหนึ่งข้อดีนะคะคือตัวเราเนี่ยทีมของเราจะมีการ heal ถึงสามตัวด้วยกันนะคะเอสเปรสโซ่จะใช้ก็ได้หรือจะใช้ตัวอื่นที่เป็น damage ก็ได้จะใช้เป็นไวเบอรี่หรือจะใช้เป็นตัวของดาโกโก้ก็ได้ค่ะอ้าวพอใกล้ถึง wave นะคะให้ทุกคนกดที่ตัวของโกโก้นะคะเห็นไหมเซฟจะกดมือนะคะเซฟจะไม่ได้ auto นะทุกคนมันจะมีระยะเวลาหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราสามารถใช้พาเฟ่ได้นะคะมันก็จะทำการนะคะอ่า heal ด้วยเนาะแล้วก็ลด debuff ด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่องโหว่ที่ให้เราเนี่ยได้กดโกโก้นะคะทุกๆคนอย่าลืมนะคะก่อนจะเจอ wave สุดท้ายให้กดโกโก้มาเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะโดน stun จนทำอะไรไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ ที่จริงตอนจังหวะนี้เราสามารถกด auto ได้เลยนะทุกคนแต่เนี้ยเซฟกดมือเพื่อกันปัญหาที่จะพลาดนะคะ เช่นแบบเฮ้ยมา stun พอดีตอนใช้ skill นะคะทำให้เราไม่สามารถกดการ stun ได้นะคะ หรือกด skill ของน้องโกโก้ได้ระวังตรงส่วนที่มันแบบขัดจังหวะด้วยนะคะ นอกนั้นด่านนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มันจะไม่ยากเลยนะคะ มอนตีเราไม่แรงตีเราเรื่อยๆ แค่ทำ stun รัวๆ แล้วก็ทำให้เราติด stun นานเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะพิชิตด่านนี้ไปนะคะ ในส่วนของหนึ่งขีดสิบนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ easy ขึ้นมาทันที เอาละค่ะ อีกหนึ่งด่านนะคะ ที่เซฟรู้สึกว่ายากที่สุดเลยนะคะ คือหนึ่งขีดสิบเอ็ดค่ะ เอา stamina หมดนะคะทุกคนก็ไม่ใช่ปัญหาใดๆค่ะ เราทำการหา stamina อยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะนี่คือท็อปปิ้งเบื้องต้นนะคะ ด่านนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นทีม summon นะคะ เท่านั้นเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูกันไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน เซฟว่าอันนี้ง่ายสุดแล้วก็ช่วงสุดท้ายมัน auto ได้ด้วยนะคะ โอเคอ่ะไปกัดมอนเรื่อยๆค่ะ เฮ้ยฮิวเดี่ยวจะทันหรือเปล่านะคะ จะบอกทุกคนว่าทันแน่นอนค่ะ เพราะว่า monster ในแต่ละ wave เนี่ยมันจะทำ damage กับตัวของทีมเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บาง wave ทำ damage ต่อตัวหน้า บาง wave ทำ damage ต่อตัวหลัง บาง wave ทำต่อตัวที่ damage สูงสุดนะคะ มันจะค่อนข้างคละกันมากๆเลยทำให้เราเนี่ยสามารถ heal ได้ทันค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้นะสมบัติ summon มาช่วยในรอบนี้เช่นกันค่ะ เอาจริงๆนะคะสำหรับการลงด่านครั้งนี้เนี่ยเซฟรู้สึกอ่าค่อนข้างแบบแปลกใหม่มาก เพราะปกติเซฟจะไม่ค่อยใช้ทีม summon เท่าไหร่นะคะ เพราะแบบจะใช้สมบัติใต้เกิดมาช่วยเนาะ แต่พอมันลดระยะเวลาการที่แบบตัว summon นะสินะคะ เลยทำให้ต้องใช้นะคะสมบัติ summon มาช่วยเพิ่มเติมค่ะ โอเคนะคะ พอจะถึง wave สุดท้ายนะคะ ให้ทุกคนเอา auto ออกเนาะก่อนนะคะ พอเซฟเนี่ยจะไปใช้มอนทุกตัวนะคะ หรือจะใช้ skill ทุกตัวอีกครั้งหนึ่งตอน wave สุดท้ายค่ะ เซฟจะเก็บเก็บ skill ไว้นะคะ เปิดด้วยคัน choco chip เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ กดตัวทุกตัวที่กดได้เนาะ แล้วปล่อย auto ได้เลยค่ะ คอยกดมือช่วยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ทัน เพราะว่าด่านนี้นะคะ มันจะสั่งตายค่ะ สั่งตายมอนค่อนข้างแบบตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย ถ้าเกิดมันเหมือนจะสั่งตัวหน้าตายนะ ถ้าเซฟจำไม่ผิดนะคะ แล้วรู้สึกว่าพอมาใช้ summon ผ่านค่อนข้างไวมากๆเลยค่ะ เพราะมันจะเหมือนสั่งตายตัว summon แทนนะคะ ตัวของคุกกี้เราเนี่ยจะไม่โดนค่ะ เพราะเมื่อกี้มันไปกรูกันอยู่กับใกล้ๆเลยเนาะทุกคนนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันในด่านของหนึ่งขีดสิบสามกันเนาะหนึ่งขีดสิบสองนะคะ ไม่ไม่ได้ยากนะทุกคนนะคะ สามารถใช้ทีม summon ได้นะคะ เอาละหนึ่งขีดสิบสามนะคะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างยากมากๆเนาะ เซฟจะใช้นะคะอัลฟอกาโตมาช่วยเนาะกับตัวของน้องโกโก้นะคะ โกโก้มาเนี่ยรู้เลยใช่ไหมว่าจะต้องใช้นะคะในการต้าน summon นะคะทุกคน เอาละค่ะ skill ไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัย เอ๊ะใช้อัลฟอกาโตทำไม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อะโฟกาโตของเรานะคะก็ได้ใช้งานนะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะคะ พอเริ่ม master ปุ๊บ บางตัวนะคะต้องใช้คุกกี้เฉพาะตัวจริงๆนะคะ เพื่อแบบจะช่วยในการลงด่านนะคะ เพราะความสามารถเฉพาะทางนะคะ เป็นอยู่ที่แต่ละตัวเลยเนาะมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เอาล่ะนะคะ นี่จะถึง wave สุดท้ายแล้วนะคะ เซฟเริ่มเอา auto ออกนะทุกคนเห็นไหมคะ ว่าบางด่านเนี่ยก่อนเริ่ม wave สุดท้ายนะคะ เซฟจะเอา auto ออกเพื่อที่จะกด skill ด้วยมือก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็ระแวงนะทุกคนว่าแบบ wave สุดท้ายหรือยังนะคะ ใช้เยลลี่ stamina ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ บางทีเราอาจจะต้องลองลงดูก่อนนะว่าแบบเราจะเจออะไรอ่าอันนี้นะคะมันจะตีเราเรื่อยๆเลยนะคะ เซฟก็จะทำการนะคะช่วยบล็อก buff นะคะมอนอีกฝั่งหนึ่งเนาะหรือแบบเหมือนเราเจอในส่วนของด่านสิบสี่มืดนะคะสิบสี่ขีดสิบเนาะก็จะเป็นประเภทนี้เลยที่เราจะแบบเออทำอะไรไงบล็อกนะคะ ตัวที่มันตีเราไวๆก่อนนะคะอันนี้เซฟเอาสมบัติตายเกิดมาช่วยนะคะ เพราะว่าโกโก้ของเซฟจะเป็นในส่วนของ cool time ล้วนเนาะซึ่งน้องอ่ะตายอยู่แล้วนะคะ เซฟก็เลยเอามาช่วยนะคะ ในด่านนี้นั่นเองสมบัติตายเกิดนะคะ เซฟไม่มั่นใจว่าถ้าทีม summon จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าถ้าทีม summon มาเนี่ยโกโก้เราก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันจะช่วยนะคะการ stun ให้เซฟก็เลยคิดว่าทีมนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายกว่านะคะ คือเราปล่อย auto ได้เลยนะคะ นี่ นะคะเซฟจะพยายามหาทีมที่แบบรู้สึกแบบง่ายๆกับทุกๆคนที่แบบว่าเออดูใช้ง่ายนะคะโกโก้เซฟนะคะยังไม่ปลุกพลังให้นะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะเคลียร์นะคะ stage ในส่วนของ episode ที่หนึ่งนะคะได้สามดาวครบเลยนะคะทุกๆคน เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของท็อปปิ้งกันดีกว่าเนาะสำหรับน้องโกโก้นะคะจะเห็นเนาะว่าใช้เป็น cool time ล้วนเนาะเอฟเอสโซโอ้ยไม่ใช่เอฟเอสโซสิอ่าออฟโฟกาโตนะคะก็จะใช้เป็นในส่วนของความเสียหายนะคะออฟลอและ cool time ล้วนนะคะทุกคนอ่าเพราะว่าด่านนี้นะคะเหมือนด่านที่เราใช้เซตนี้เนี่ยเราจะเน้นการ skill ที่ไวนะคะเพื่อให้มันแบบจบได้ไวยิ่งขึ้นแล้วทำการบล็อกนะในส่วนของตัวบอสที่เขาทำ damage กับเรานะคะทุกคน อ่าอันนี้คือหนึ่งทีมนะคะที่เซฟใช้ในการลงด่านแล้วก็ทีมนี้นะคะที่สามารถใช้การลงด่านได้เช่นกันเนาะสำหรับใครที่จะลงนะคะทุกคน และเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะคะเหมือนตอนนั้นถ้าเกิดใครที่ใช้เห็ดเนาะก็จะเป็นในส่วนของโจมตีล้วนนะคะสำหรับน้องเห็ด ถ้าเกิดว่าด่านไหนที่เรารู้สึกว่าเราเอา เอ เค ไว้หน้าสุดนะคะทุกคนก็ให้เปลี่ยนนะคะของ เอ เค เป็นลดความเสียหายล้วนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย cool time ล้วนน้องน้องตายก่อนแน่นอนนะคะทุกคน นะคะนี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นท็อปปิ้งเดิมนะคะ จาก arena เลยเนาะแทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นะคะทุกคนเอาละค่ะ พอมาในเวอร์ชั่นนะคะของทีม summon ที่แบบช่วยในการลงด่านยากๆเนาะอันนี้นะคะจะใช้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งข้างในกันดีกว่านะคะว่าเฮ้ยท็อปปิ้งเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทุกคน นี่ค่ะคา choco chip นะคะลดความเสียหายล้วนค่ะ เอ เค ก็ยังคงเป็น cool time ล้วนเช่นเดิมนะคะ คุณป้าหอยนะคะ ใช้จาก arena ได้เลยค่ะ ก็คือพยายามให้ summon นะคะ สาม ตัวขึ้นไปค่ะ ก็คือจะอยู่ cool time อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และถ้าเราใช้พายฟักทองนะคะ ก็ยังคงเป็นลดความเสียหายล้วนแบบที่เซฟแนะนำไปก่อนหน้านี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะบอกอย่างที่บอกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ เค ถ้าอยู่หน้าสุดจริงๆ ใช้เป็นลดความเสียหายล้วน แต่ถ้าแบบไม่ไม่ได้อยู่หน้าสุดอยู่แถวสองก็เป็น cool time ล้วนนะคะ ออฟลองลดความเสียหาย หรือถ้าน้องตายก่อน ใช้เป็นลดความเสียหายล้วนก็ได้ค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะเก็บเก็บนะคะในส่วนของ episode ที่หนึ่งนะคะ ไปได้สามดาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไป episode ที่สองนะคะ ว่าจะยากสำหรับเราแค่ไหนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณการรับชมเลยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ